ประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันใส่เสื้อสีชมพูมาร่วมแสดงความจงรักภักดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพิธีบรมราชาภิเษกปีที่
ครับ
หกสิบ ค่ะซึ่งมีการใช้ชื่องานว่ารวมพลังใจถวายความภักดีเริ่มพิธีก็เป็นการถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง
ครับ
ร่วมแสดงความภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงตนอยู่ในทศพิธราชธรรมทรงงานเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยโดยตลอด หกสิบ ปีนายกรจาติกาวานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำประชาชนจุดเทียนชัยร่วมถวายพระพรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์ราชันพระผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทย
นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นความสวยงามที่นั่นนะครับคุณช่อฟ้าที่เห็นอยู่นี้เป็นการแสดงพลุดอกไม้ไฟไพโรเทคนิคชุดพิเศษนะครับภายใต้แนวคิดรอยพระบาทยาตราทั่วประเทศก็สร้างความตะการตาต่อผู้ชมนะครับอย่างที่เห็นในภาพและก็ขบวนเหล่านี้นะครับเป็นขบวนเฉลิมพระเกียรติมีความสวยงามไม่แพ้กันครับตกแต่งประดับประดายึดแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมและก็เอกลักษณ์ไทยอันโดดเด่นทีเดียวนะครับมีทั้งขบวนเนี่ยแหละครับช้างเก้าเชือกขบวนมหัศจรรย์ความสุขวิถีไทยขบวนเรือพระขบวนรถเทียนพรรษาขบวนรถบุปชาติหลากสีสันงดงามทีเดียว
ค่ะ
และนี่นะครับคุณผู้ชมมุมนี้นะครับเป็นการเปิดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าไปแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พ่อหลวงของเรานะครับผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเลิฟคิง ดอท คอม กระทั่งปิดงานในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับมีคนไทยไปร่วมลงงานถวายพระพรในเว็บไซต์สี่สิบหกล้านคน
ที่เราจะกระทำทุกวันนี้ที่ที่ผมทำอยู่บ่อยๆก็
ค่ะ
ด้วยกันครับ
คือสอนลูกสอนหลานนะฮะบุตรเราฮะให้ให้กระทำความดีไม่ไม่อะไรฮะไม่มีการ เสพติดอบายมุขหรืออะไรพวกนี้นะครับเคารพต่อกฎหมายอันนี้สำคัญนะครับเรื่องการเคารพต่อกฎหมายเนี่ยเพราะว่าถ้าเราอยู่ในกรอบของกฎหมายเนี่ย บ้านเมืองเราก็จะไปได้นะครับ
อันดับแรกคือความสามัคคี ซึ่งคนไทย ควรที่จะมีให้ท่านเป็นประการแรก ประการที่สองคือ ขอให้ประชาชนชาวไทยอยู่กันอย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำริของท่าน
คุณช่อฟ้าคุณผู้ชมนะครับแหมเห็นภาพความประทับใจแบบนี้แล้วจะไปได้จนถึงเมื่อไหร่นะครับก็จะไปจนถึงได้วันที่เก้าพฤษภาคมนี้นะครับจะมีการจัดงานที่ลานพระบรมรูปทรงม้าคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางได้ไปอีกนะครับไปร่วมประทับใจที่นั่นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ